เย้ สวัสดีครับ ที่อยู่ในมือผมนี้ คือบัตรคอนเสิร์ตนั่นเอง ไม่เปิดเผยที่อยู่แล้วกัน เดี๋ยวเขารู้กัน นี่ จากไทยทิคเก็ตเมเจอร์ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรมั่ง ข้างใน เอ่อ มีโบชัว โบชัว Ticket Protect ที่เราไม่ได้ทำ นี่ จดหมายฉบับหนึ่ง บอกรายละเอียดทั้งหมด ครับผม นี่นี่ข้างในนี่นี่ ตั๋วอยู่ข้างในนี่ นี่ครับ สี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต in Theater เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมรอบหนึ่งทุ่ม นี่ครับ อืม สองใบ ไม่ต้องถามนะครับว่าไปกับใคร นี่ รู้กัน อันนี้ก็ ไม่ต้องไปดูมันนะฮะ เอาเป็นว่าได้มาแล้ว คอนเสิร์ตนี้เขาว่ากันว่ามันจะสนุกสนานเชียวละ เดี๋ยวผมไปดูก่อนละกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ให้อิจฉาเล่น ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เก็บของก่อน